ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหน่อไม้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับการหาหน่อไม้ไร่ ไปร่วมไปชมน้ำกันครับว่าเมื่อนี้ การหาอยู่หากินจะมาหรือบ่มาจะมีหน่อไม้ให้เก็บบ่หน่อยหลายไปได้ครับไปร่วมไปชมน้ำกันไปเลยครับผม หน่อไม้หน่อแรกนะครับผม หน่อไม้มันแสดงว่ามันเกิดโดนแล้วนะ หน่อยาวแล้วนะครับ ส่วนอ่อนตามบองกับพ่อได้อยู่ครับผมเอา หน่อแรกแค่มาขอรายการครับลุ้นชมกันไปเลยครับผม อีกหน่อหนึ่งครับ เริ่มยาวนะครับผม เติมกันไปเลยครับ ข้างในครับ หน่อยาว นี่ครับผม อีกหนึ่งหน่อครับ หน่อสั่นกับมีครับนี่เอามีดจิ้มไปแล้ว หน่อหนึ่งครับ กำลังงามครับผม อีกหน่อหนึ่งครับเนี่ย ก็เลยครับ กำลังงามครับผม อีกหน่อหนึ่งครับโอ้หน่อยาว หน่อใหญ่นะครับ นี่ครับผม งามครับ นี่เป็นส่วนที่เป็นแหนงนะครับ พอได้อยู่ครับ สองแหนงนะครับผม โอ้เงาเบิดนะครับมาแต่หน่อไม้บ่เกิดบ่เกิดนะครับ เป็นมาเทื่อที่แล้วนะครับก็ได้ จากต้มน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ห่างหายไปหลายมื้อนะครับบ่ได้มา มาอีกทีนึงครับพุ่นนะเงาเบิด หางไปเอาเงานะครับไปห้อนเอา ส่วนอ่อนตามบองน้ำครับผม นอหนึ่งครับนองามอีหลีครับผม นอใหญ่นะครับผม งามงามครับ อีกนอหนึ่งครับ โอ้หักทางนี้เอา ยังมีอีกนอหนึ่งนะนอสันครับเดี๋ยวมีดจิ้มเอาครับ นี่ครับ นอสันนะครับผม แต่ว่างามครับ อีกนอหนึ่งครับ งามๆนะครับ นี่ก็นอยาวครับ ส่วนปลายนะครับ ก็นอสันน้ำครับ งามๆครับผม ก็นอยาวครับ เวียนหลายมือนะครับหลังจากขึ้นหาเท่าแรก เลยขึ้นมาเมื่อนี้ขึ้นยาวเบิดนะ เราไม่เริ่มเกิดหลายแล้วครับผม นอนนะครับ นอนกำลังงามนะครับ หน่อยาวก็มีหน่อสั้นก็มีนะครับนี่ หน่อยาว หน่อสั้นครับ หน่องามครับผม หน่อหนึ่งครับโอ้งามครับ นอนสั่นครับแต่ว่านอนใหญ่ครับ อันนี้ต้นกระชายนะครับ แต่ว่าเป็นกระชายป่านะครับ ขุดเอาหัวไปเฮ็ด เป็นส่วนผสมของน้ำยาน้ำจีนกับแซ่บนะครับ บ่ต้องซื้อต้องหายากครับอันนี้เป็นหน่อแหนงนะครับ ส่วนปลายมัน หน่อใหญ่อยู่นะแหนงใหญ่อยู่ นี่สิเป็นแหนงแต่ว่าก็แหนงงามนะครับผม งามๆครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อยาวอยู่แล้วครับโอ้ มารอบก่อนนะครับ เกิดยังบ่หลายนะครับมารอบนี้ ยาวนะครับ เพราะว่าผมเว้นช่วงหลายมือแล้วนะ จากคลิป แรกของปีนะครับจนมาถึงคลิปที่สองนี่ก็ถือว่าห่างกัน หลายมือเติบอยู่นะครับมือนี้ยาวเบิดแล้วครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ส่วนเป็นแหนงครับ ถือว่าแหนงงามอยู่แล้วเนี่ย แหนงใหญ่ๆนะ แหนงมันนะครับผม แหนงหน่อไม้ไร่ครับ งามๆครับผม ส่วนที่เป็นนอครับ งามๆครับ นองามครับ สองนอครับผม นอนสั่นนะครับแต่ว่านอใหญ่นองามครับนอแรก นอหนึ่งครับ มาเดาเสียมมานะครับ ใส่เมียดจิ้มได้นะครับ อีกหนึ่งนอครับผม สองนองามครับ อีกนอหนึ่งครับ นอสั่นนะครับ หนึ่งนอครับ ขาวๆงามเลยครับ หน่อยาวแล้วนะครับผม หน่อหนึ่งครับผม งามๆครับ นี่ยาวแล้วครับ เกายาวๆนะครับไปห้อนเราสวนอ่อนตามบองอีกครับ หน่อหนึ่งครับ งามๆครับ หน่อน้อยนะครับแต่ว่าก็งามอยู่ครับ ตื่มกันไปเลยครับผม หน่องามนะครับ ใหญ่เลยครับผม หน่อครับข้างใน ตัวนี้สองหน่อนะครับนี่ก็หน่องามครับ ครับเนี่ย แล้วมีหมดขั้นคอมดออก คอมดออกแล้วนะครับ ใส่ตาครับผม หน่อเง่านะครับ เราส่วนปลายนะครับผม หน่อนึงครับ งามๆเลยครับผม หน่อใหญ่ๆครับ อีกหนึ่งหน่อครับ หน่องามครับ หน่อหนึ่งครับ หน่องามๆนะครับต้ม กินกับปุ้นกับแก้วนี่แซ่บคักนะหวานๆนะ หน่อหนึ่งครับ เอามีดจิ้มไปแล้วนะครับมันก็เลยหักง่าย หน่อใหญ่งามๆครับ จุดนี้ก็หน่องามเหมือนกันครับผม หน่อแรกครับ สองหน่อนี่ก็จะมีดสับ อย่างสั้นครับ ขออนุญาตสับไปดีครับ อีกสองหน่อที่เหลือนะครับ หน่อสั้นนะครับเมื่อกี้หักเอาหน่อแรกแล้ว หน่อนี่แล้วเนี่ย งามครับ เจอเห็ดน้ำมุมนะครับดอกนึง ดอกบานนะครับแต่ว่างามนะครับ แต่ว่ารู้สิมีหมูนี่บ่ เอามื้อนี้ยังบ่หาเห็ดหรอกครับหาหน่อไม้ก่อน หน่อเดียวไว้นี่นะครับผม หน่อน้อยๆครับ งามอยู่นะครับผมพอได้ตุ่ม หน่อหนึ่งนะครับ ยังไงงามๆครับผม พอได้เติมกันครับ ตอนนี้ยังมีจิ้มไปแล้วครับ มีจิ้มไปเรียบร้อยแล้ว งามนะครับผม หน่อนี้ครับอีหลีครับ ตุ่มกับแจ่วครับแซ่บครับหรือแกงก็แซ่บเหมือนกันครับ ครับผมหลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ โดนเติบอยู่นะครับได้เวลาสมมาพอควรแล้วนะครับในการที่จะ กลับบ้านนะครับ ผมให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ กับการ ขึ้นโคกนะครับ โคกหน่อไม้นะครับปลาหน่อไม้ เขาปลาหน่อไม้นะครับ หาอยู่หากินหาหักหน่อไม้ไร่นะครับ เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับหรือว่าเอาไป ปอกแกงกระแสเพื่อกันนะครับ ผม เป็นหน่อไม้ที่มีรสชาติอร่อยมากๆนะครับ นี่คือหน่อไม้ไร่นะครับ ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ ในรอบปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ครั้งที่สองของปีนะครับ ครั้งแรกก็ได้ประมาณต้มนึงนะครับ ได้ต้มน้อย แต่ว่าครั้งนี้นะครับ เกินคาดหมายนะครับบ่คิดว่าจะได้หลายปานนี้นะครับ ได้เต็มตาเลยนะครับ มีกระนอมงามนะครับน้อยใหญ่เนี่ย นี่ครับ หน่อใหญ่หน่ออวบหน่องามๆนะครับ ผม พออยู่พอกินนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนครับที่ ให้เกียรติเขามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับเบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสุขสันต์ดีกันสุขสุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มเท้าไปแล้วสวัสดีครับ